โอ้ยเดี๋ยวกินก่อนกินก่อน อยากกินไอ ของดอง ตอนขับรถมา กินมันจะได้กระชุ่มกระชวยเพราะเราคน กินบ่อยอยู่แล้วและชอบกินนะเนาะ วันใดร่างกายนี้มันขาดไอ้พวกนี้ไปนะมันก็เหมือนกับว่าโหยหาหิวโหยอะ เอาจริงๆนะก็เหมือนเรา ชอบอะไรอะมันก็ต้องได้กินประมาณนั้นนะ เขาบอกมะม่วงออกเปรี้ยวหน่อยแต่แจ็คอยากได้เปรี้ยวมากๆแต่มันไม่มี นี่ อันนี้ของดองนี่ของดอง โอ้ย นี่ พริก ของมะปรางอะไรลูกอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้เนี่ย ก็ใส่พริกเยอะๆอย่างเงี้ย เว้ย พริกเยอะๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เงี้ย สุดยอด กินอีก อันนี้มะม่วงเปรี้ยว ซื้อคนละล้าน ล้านสองล้าน อร่อย ถ้ามีของเปรี้ยวอ่ะ บ่าวแจ็คอยู่ได้ทั้งวัน กินได้ทั้งวัน ไม่ต้องกินข้าวก็ได้ ร่างกายบ่าวแจ็คถึงไม่อ้วนนะหุ่นแบบเนี้ย ร้อยบ่าวแจ็คไปนอกอุทยานเรียบร้อยแล้วเนาะไปจัดเตรียมของนะมีของนะบ่าวแจ็คซื้อไว้กินตอนคืนกินเล่นเนี่ยซื้อยำวุ้นเส้นนะครับยำวุ้นเส้นรสจัดถุงหนึ่ง แล้วก็ กะเพราปลาหมึกราดข้าว ให้เยอะเลยอะเยอะมากแล้วก็ซื้อน้ำขวดซื้อน้ำซื้อเตรียมไว้คือเอาไว้สำหรับเราใช้ชีวิต เที่ยวอยู่ที่นี่เนาะให้มันพอให้มันพอไม่ให้มันขาดเนาะ ก็ไปซื้อ เครื่องดื่มซื้ออาหาร ซื้อของเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนพรุ่งนี้บ่าวแจ็คจะไปเดินเล่นตรงนู้นอาจจะไปตอนเช้าๆบรรยากาศให้มัน แบบฟินนะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ ใช้เวลาทำอะไรเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วก็คือนั่งกินบรรยากาศแล้วนั่งดูเรือมันพายไปพายมามันไม่ได้พายหรอกมันไอ้แจ็คเขาใช้เครื่องปั่นนะเห็นป่ะมันก็มีเรือไปมาไปมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับท่านผู้ชม มันงามอ่ะ ไปที่ไหนที่ไหนนะแต่ละที่แต่ละที่นะบรรยากาศมันนะมันแตกต่างกันเนาะ คือความสวยความงามมันมีเสน่ห์ของมันแต่ละที่อ่ะ เห็นป่ะ มานั่นอีกแล้วอีกลำหนึ่งแล้วเนี่ย นอนห้องนอนของบ่าวแจ็คคืนนี้ก็โอเคแล้วนะปูที่นอนทำที่นอนข้างในเรียบร้อยแล้วแล้วก็มี CB 500X นี่แหละที่พาบ่าวแจ็คไป ทุกหนทุกแห่งที่เราอยากจะไปเนาะ ก็ทำให้เราได้ คว้าความสุขของเรา คว้าความสุขที่เราไม่เคยมีมาก่อน แล้วเราก็ได้มาสัมผัสของมันนะเนาะ ก็โอเคครับท่านผู้ชมบรรยากาศมันก็งามอ่ะ ได้ อรรถรสดีเดี๋ยวนู้นตรงนู้นน่ะสะพานนู้นน่ะ เน็ตก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับที่มากางเต็นท์เราอ่ะ มากางเต็นท์ก็จะนั่งเรือไปมันจะมี เรือรับบริการเนาะให้นั่งเรือยาว แจ็คบอกแจ็คเรียกว่าเรือหางยาวแล้วกันเนาะ พานักท่องเที่ยวขับรถรอบเกาะขับรถรอบเกาะว่ะขับเรือรอบเกาะเนี่ยไปเรื่อยๆเนี่ย พาไปไม่รู้ราคาเท่าไหร่ดิ ครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมาดูห้องน้ำชายนะครับ ห้องน้ำ ก็ในลักษณะนี้ห้องอาบน้ำห้องสุขาชายรักษาความสะอาดเนี่ยครับ โอเคเลยห้องน้ำ โอ้โห นี่ครับห้องน้ำ นี่ครับเป็นชักโครก 1 2 3 4 5 6 12มีส้วมนั่งส้วม เหยียบโอเคเลยอะสะอาดมาก โอเค ทำได้ดีมากเลยอะ คุ้มค่านะครับเสีย150 บาท150 บาทก็โอเค นี่ครับ นะครับ อรุณสวัสดิ์ครับอรุณสวัสดิ์ครับ ที่นี่แก่งกระจานนะครับ จังหวัดเพชรบุรีครับตอนเช้านะครับท่านผู้ชม ดูบรรยากาศตอนเช้าข้างนอกดิ โอ้โหหมอกบางๆนะ กับบรรยากาศนะอากาศเย็นขนาดนี้นะครับท่านผู้ชม ยังไม่อยากออกไปข้างนอกเลยครับ ข้างนอกมันหนาวขนาด ก็ไม่เชิงว่าหนาวมากหรอกแต่อากาศมันเย็นๆนะครับ ดีนะที่เบาแจ็คได้มานอนที่นี่ตอนแรกว่าจะขับรถผ่านแล้วนะ จริงๆว่าจะขับรถผ่านแต่ถ้าขับรถผ่านนี่นะ เบาแจ็คอด มาสัมผัส กับบรรยากาศ ที่นี่เลยนะครับ อุทยานแห่งชาติ แก่งกระจานนะครับ เดี๋ยวจะได้เดี๋ยวเบาแจ็คจะออกไปถ่ายข้างนอกกันแล้วกันเนาะมาแล้วนี้เนาะ นี่ โอ้โหพอเปิด ไอ้มุ้งออกมานะ ดูดิ โอ้โห พอนี่กะ โอ้โห โอ้โห มาถึงแก่งกระจานแล้วบ่มาตรงนี้บ่ได้นะครับท่านผู้ชม บ่าวแจ็คต้องมาครับ นี่ครับ มาสะพานแขวนครับ มาเดินบนสะพานแขวน นี่ ดูสะพานกันดิ เรามาเดินด้วยกันเรามาเดินด้วยกัน เดี๋ยวสักพักใหญ่นี้เดี๋ยวเราจะก็ไปเก็บเต็นท์เนาะ มาเดินเก็บวิวตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวจะขับรถไปยังไม่รู้จะไปเที่ยวไหนต่อหรือไม่อาจจะกลับบ้านเลยนะครับเพราะว่าคิดถึงบ้านนะครับ มาแถวใต้นี้นะภาคใต้นี้5 คืนแล้วอ่ะ5 คืนกับ6 วัน โอ้ดูดิ สะเพน เนาะ คงลึกน่าดูเลยเนาะในน้ำเนี่ยเนาะ เชือกเอสลิงก็ยังใหม่เลยเนี่ย เพราะว่าเขาเพิ่งมาสร้างเสร็จนะครับ เดี๋ยวคอยพระอาทิตย์ขึ้นเนาะ พระอาทิตย์อยู่ขึ้นทางนี้ ขึ้นทางขวา นะครับ ทางเข้าอุทยานพระอาทิตย์ แล้วก็มาลงตรงนี้มาตกตรงนี้ เมื่อวานบ่าวแจ๊กมาไม่ทันได้มา เก็บตอนพระอาทิตย์ตกดินเนาะ เพราะว่าขับรถมาแล้วมันเหนื่อย ก็มากางเต็นท์กว่าจะกางเต็นท์เสร็จ ก็เหนื่อยแล้วอ่ะ ก็เลยไม่เป็นไร เดี๋ยวมาเก็บบรรยากาศตอนเช้าๆให้ท่านผู้ชมได้ดู เต็นท์แหละเหมือนกางเต็นท์ของบ่าวแจ็คสีฟ้านู่น เกาะตรงนู้นนะท่านผู้ชมที่เจ้าหน้าที่เดินไปนะครับ มีลิงเป็นฝูงเลยนะครับ ลิงอ่ะ เจ้าหน้าที่คอยจะไล่ไปตลอดนะไม่ให้มันข้ามมาสะพานตรงนี้ เพราะอยากจะให้อยู่ได้ตรงเกาะ ถ้ามันข้ามมาตรงสะพานตรงนี้นะมันก็จะมารื้อของนักท่องเที่ยวตามเต็นท์เนี่ยครับท่านผู้ชม เจ้าหน้าที่เขาก็เลย เห็นไม่น่าอะไรเห็นถือหนังสติ๊กไปอันหนึ่ง หนังสติ๊กอันหนึ่งสงสัยเขาจะไว้ยิงให้ลิงมันกลัวเนาะ โอเคโอเค เดินถ้าเดินมีหลายคนเดินบนสะพานนี้มันก็โคลงเคงนิดๆหน่อยๆเนาะสำหรับถ้าคนเมาคลื่นเมาอะไรนี่สงสัยคงจะ เมานั่นแหละ ชอบใจไม่ต้องคอยพระอาทิตย์ขึ้นละ <laughs> ขี้เกียจคอย เล่นตัวเหลือเกินพระอาทิตย์นี่นะกว่าจะขึ้น ครับ สำหรับทริปไปเที่ยวใต้ครั้งนี้นะครับ บ่าวแจ็คมาเที่ยว 5 คืนอีก 6 วันเนาะ เฉพาะค่าใช้จ่ายนะครับ เฉพาะน้ำมันนะครับ ไปกลับเนาะ ทั้งไปทั้งกลับนี้ก็ประมาณนะครับ ประมาณ 2,882 บาท เท่าที่บ่าวแจ็คจดไว้นะครับ แต่อาจจะลืมจดประมาณสัก 300-400 บาทเนี่ยครับ ประมาณนั้นนะครับ ถ้ารวมค่ากิ๋นไปด้วยนะครับ รวมค่ากิ๋นก็ประมาณ 6,550 บาทนะครับ เพราะว่าบ่าวแจ็คเอาเงินไป 9,000 บาทเนาะ เงินเหลือกลับบ้านประมาณแค่ 2,450 บาทครับ สรุปแล้วทริปนี้นะครับ บ่าวแจ็คใช้เงินไป 6,550 บาทนะครับ ทั้งกินและค่าน้ำมันนะครับ ครับ เดี๋ยวบ่าวแจ็คก็เก็บตรงนี้เสร็จเรียบร้อย อันนี้แค่ให้เห็นรกๆ นะครับ เดี๋ยว เอ้ย ไม่ใช่พยายามหรอก คือเก็บรู้แล้วว่าต้องเก็บยังไงอะเนาะ มันของเยอะแยะขนาดนี้เก็บได้ยังไงเนี่ย บ่าวแจ็คเก็บได้ครับ เพราะว่าบ่าวแจ็คอะเก่งครับ ครับ ตอนนี้บ่าวแจ็คก็เก็บสัมภาระเต็นท์กางเต็นท์เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมที่จะเดินทางนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับสถานที่ที่ให้ได้นอนคืนนี้นะครับ ลานกางเต็นท์แก่งกระจานนะครับ เพชรบุรีเนี่ยครับท่านผู้ชม ตอนนี้บ่าวแจ็คกำลังจะเดินทางแล้วเนอะ ออกมาข้างนอกบ้านนี้ 5 คืน 6 วัน 5 คืน 6 วัน อันนี้บ่าวแจ็คก็พร้อมกลับบ้านนะครับ แล้วก็จะคอยทำคลิปเอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามไบค์เกอร์ตะลอนไปทั่วนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องไบค์เกอร์ตะลอนไปทั่วนะครับ